สวยและรวยมาก
อะฮะ
จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะ โลกทั้งใบจะอยู่ในกำมือของคุณ อยากจะได้อะไรมากกว่านี้อีกล่ะใช่ปะล่ะ ไคลี่คือราชินีของโรงเรียนแห่งนี้เธอไม่ได้แค่รวยอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเธอนั้นสวยงามมากๆอีกด้วย ทำไมบางคนถึงได้ทุกๆอย่างในขณะที่บางคนไม่ได้มีอะไรเลย
Hmm.
กำลังจะได้เวลาเรียนกันแล้วล่ะ นี่คือลาน่าจ้ะหวัดดี มาเป็นเพื่อนกับฉันไหม โอ้ ลาน่าดูตรงกันข้ามกับความสวยความงามทุกๆอย่างเลย เธอเห็นยายนั่นหรือเปล่าแอนนี่
หือ
โอเค เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้วนะ
Wow.
ถอยออกไป ฉันจะให้ลาน่ามานั่งอยู่ตรงนี้ ไคลี่ก็มักจะเป็นคนแบบนี้แหละ ลาน่าจ๋า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นที่ปรึกษาของเธอนะ อะมีอะไรกันน่ะ อ๋อ แข่งขันเต้นกันเหรอ แหม
อะฮะ
ถ้าพวกเธอคะยั้นคะยอฉันขนาดนี้ฉันเต้นก็ได้ ไคลี่เต้นด้วยท่าเลิศหรูสุดๆ จ้าจ้าไม่ต้องปรบมือกันหรอกจ้า ฉันรู้จ้าว่าฉันน่ะเจ๋งที่สุด แต่ฉันอยากจะให้โอกาสเพื่อนใหม่ของฉันด้วยเหมือนกัน ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะแจ็ค มันจะต้องสนุกสนานแน่ๆงานนี้ <laughs> ลาน่าเต้นให้เราดูหน่อยสินะนะ โอ้ย
โอ้
ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อยากจะหายตัวได้จริงๆเลย แต่ลาน่าไม่มีทางยอมแพ้หรอก เธอเกิดมาเพื่อเป็นนักสู้ตัวจริงเสียงจริง และเธอก็เต้นเด่นน่าประทับใจมาก ว้าวว้าวเยี่ยมมากเลยลาน่า อะไรกันเนี่ย ตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนา ไคลี่ไม่ชินกับการพ่ายแพ้ เต้นเข้าไปเลยจ้ะเต้นเข้าไป แค่พลาดแค่นิดเดียว ลาน่าก็ล้มตึงก้นจำเบ้าแล้ว <laughs> โหเอ้ย เธออุตส่าห์ทำได้ดีแท้ๆเชียว ที่นี่ไคลี่ก็ต้องกลับมาเป็นเพื่อนที่แสนดี โอ้โอเธอเป็นอะไรหรือเปล่าหูลาน่าโอ้ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอกนะ โรงเรียนมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เธอเจ๋งมากๆเลยนะ เข้ามาสิลาน่าทำตัวตามสบายเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะ นี่คือเพื่อนๆของฉันเองแหละ ทำไมจะต้องเชิญยายเด็กใหม่นี่มาด้วย
โอ้
แต่ลาน่านั้นชอบที่นี่เข้าซะแล้วสิ เธอเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากสาว popular พวกนี้ อะไรของหล่อนกันล่ะเนี่ย เอาละจ้ะเพื่อนสาวจ้าจ๋า อย่าไปสนใจเธอเลย
อะฮะ
มาดูมิวสิกวิดีโอใหม่ของแจ็คกันดีกว่า ฉันเตรียมเอาไว้แล้วล่ะ หล่อเหลาจนใจละลายแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายหรือยังไงกันนะ แจ็คหล่อปังปุริเย่สุดๆเลยอ่ะ เขาจะหันมาสนใจคนอย่างลาน่าบ้างไหมเนาะ โอ้ยหายใจเข้าแล้วนะ หายใจเข้า
อะฮะ
ใครเห็นแจ็คก็เป็นลมกันทั้งนั้นแหละ อดทนเอาไว้นะ เดี๋ยวเธอก็รู้สึกดีขึ้นเองแหละ
อืม
ไคลี่นะรู้วิธีหาเงินได้ง่ายๆ และวันนี้เธอก็มีธุรกิจใหม่ เซลฟี่กับคนโด่งคนดังยังไงล่ะ ใครจะปฏิเสธข้อเสนอดีๆแบบนี้ลงกันเล่า ต่อแถวเลยจ้า
อะฮะ
ต่อแถวเลยจ้า ไคลี่นั้นก็ทำงานอย่างหนัก ไม่อย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาช้อปปิ้งกันล่ะจ้าเอ๋เข้าแถวทำอะไรกันอยู่เหรอ มีคนแจกเบอร์เกอร์ฟรีหรือยังไง โอ้โห คิดได้สมเป็นลาน่าจริงๆเนอะ นี่มันแถวสำหรับเซลฟี่กับสาว popular ต่างหากล่ะ อ่ะๆทำเหมือนกับที่ฉันทำนะ รับรองเธอไม่มีทางพลาดแน่นอน ไอเดียนี้มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แฮะ แต่มันอาจจะได้ผลก็ได้นะ มีใครอยากจะถ่ายเซลฟี่กับผู้หญิงน่าเกลียดน่ากลัวบ้างไหม เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย ใครอยากจะไปอยากถ่ายเล่า แต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะ ลูกค้ารายแรกของเธอมานู่นแล้วไง
อะฮะ
เอายิ้มจ้า ขอบใจมากนะ เธอทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะ รู้ตัวปะ ใครอยู่ใกล้เธอก็ดูสวยขึ้นทั้งนั้นแหละ ทำไมฉันถึงต้องมาเจอเจออะไรแบบนี้ด้วย แล้วฉันก็เบื่อที่ใครต่อใครเรียกฉันว่าเย็นน่าเกลียด ยังมีเวลาเหลือตั้งอีกเยอะแยะกว่าจะเข้าเรียนเพราะฉะนั้นเราก็ยังเล่นกันได้อยู่
อะฮะ
ดูเหมือนลาน่าจะมีคนแอบชอบแล้วนะนั่น
หืม
เลชอบนักเรียนใหม่คนนี้ มากกว่าคณิตศาสตร์เสียอีก โอ้โห สวยจึงสุดๆเลยอะ อยากจะชวนลาน่าไปงานเต้นรำจัง เธอจะเป็นราชินีของฉัน เป็นนางฟ้าที่มาจากสวรรค์ชั้นฟ้าเลยก็ว่าได้ แค่คิดใจก็เต้นแรงตึกตักตึกตักแล้วว่าแม่นางเอ้ย นี่นี่ดูนี่สิไคลี่ ปาร์ตี้ใหญ่อลังการเลยนะเนี่ย อยากจะไปกับผมปะล่ะ ฉันก็แค่ต้องพาเพื่อนที่น่าเกลียดไปด้วยนะสิมันคือ
อืม
หืม
ธรรมเนียมน่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ เดี๋ยวเรากลับมานะแป๊บนึง
Bye bye.
ลุคใหม่ของลาน่านั้นจะต้องปังปุริเย่สุดๆ ไม่งั้นเธอไม่มีทางเข้าไปงานปาร์ตี้ได้แน่ๆ นั่นก็หมายความว่าได้เวลาช้อปปิ้งกันแล้วล่ะ ใครอยากจะแปลงโฉมคะวันนี้ เธอเหรอ เอ่อยากกว่านี้มีอีกไหม
Wow. Hmm.
แต่ฝีมือระดับเราสักอย่าง
อะฮะ
ใครๆก็ปังปุริเย่ได้ทั้งนั้นแหละ เริ่มจากชุดนี้ก่อนก็แล้วกัน ว้าว สวยมากเลยค่ะ อ่า ไปจ่ายเงินกันได้หรือยังคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ลองชุดนี้ดูด้วยสิ
อือฮึ
<laughs> อย่าถือสาเธอเลย เธอไม่รู้อะไรเลยสักกันนี่เกี่ยวกับการช้อปปิ้ง อยากจะรู้จังว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ชุดแรกมาแล้ว โอ้โห สวยจริงมากจ้าลาน่าจ้าจ๋า สวยสะพรึงจริงๆ
อืม
งั้นฉันเอาชุดนี้แหละ มาเถอะลาน่ามาเถอะ ยังมีเรื่องดีๆกว่านี้อีกเยอะเลย
อือฮึ
มันเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆ เราก็จะมายกเครื่องหน้าของเธอออกให้หมด อยู่นิ่งๆก่อนนะโอเคปะ เอ้า โอ๊ยเจ็บ คิ้วพวกนี้มันไม่เคยเจอแหนบมาก่อนเลยยังไง ความงามต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดกันทั้งนั้นแหละ แต่อย่างน้อยๆตอนนี้คิ้วของเธอก็สวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างแล้วนะ แต่ยังไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด แวกนวดนะแย่กว่ากันเยอะเลย ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ หายใจเข้าลึกๆเอาไว้แล้วนะ ทีนี้ก็ดึงได้ เอ้า อู้เจ็บจัง ส่วนแว่นตาของเธอเนี่ยก็ยกให้บรรดาลักไปเถอะ ฉันฉันฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วไงล่ะ ไม่จำเป็นจะต้องสายตาดีก็สวยจึงได้นี่ใช่ปะล่ะ สองสามชั่วโมงต่อมาลาน่าก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เป็นเพราะชุดหรูหราและเครื่องสำอางแท้ๆเลยเชียว และคนที่มีความสุขที่สุดนั่นก็คือเล โอ้เจ้าหญิงของเขาคือดาวเด่นของงานปาร์ตี้แห่งนี้
Hmm? Aha!
เขาจะต้องไปคุยกับเธอซะหน่อยแล้วล่ะ แต่ว่าแจ็คนั้นว่องไวกว่าเยอะ <coughs> สวัสดีครับคนสวย เต้นรำกันหน่อยดีไหม เอาสิคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมทุกคนถึงจ้องมองเพื่อนน่าเกลียดของฉันล่ะ ลานากำลังจะเป็นดาวเด่นของโรงเรียนแล้วเหรอ สวยและรวยมากๆ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะการประกวดครั้งนี้ด้วย โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ลาน่ามีความสุขสุดๆเลยล่ะ แต่ไคลี่นั้นไม่มีทางยอมแพ้หรอก ส่วนธุรกิจเซลฟี่ของเธอนั้นก็ยังเป็นไปด้วยสวยอยู่ เฮ้ยว่าไงทุกคน เป็นไงบ้างหรอ แหมมาทันเวลาพอดีพอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้ป้ายของเธอ เอ้า เริ่มงานได้เลยสิจ๊ะ แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้องนะฉันว่า ป้ายสลับกันนี่นา ยิ้มหน่อยครับลาน่า <laughs> อ้าวแล้วแล้วแล้วฉันล่ะ ขออีกรูปหนึ่งนะไคลี่
Oh.
ไม่อะฉันทำไม่ได้หรอก ไคลี่ทนไม่ได้ที่จะยืนอยู่ใกล้สิ่งที่น่าเกลียด ฉันฉันฉันจะต้องไปแล้วล่ะ ปิดร้านแล้ว ลาน่าไม่ปฏิเสธการเซลฟี่หรอกต่อให้ถ่ายเซลฟี่ฟรีก็ไม่ถอย เมื่อจู่ๆคุณกลายเป็นคนสวยขึ้นมา คุณก็ไม่สนใจเรื่องการร่ำการเรียนอีกต่อไป วิชาภูมิศาสตร์น่ะน่าเบื่อจะตายไป แต่การพูดคุยเม้าท์มอยกับหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนน่ะน่าสนใจกว่ากันตั้งเยอะ ทุกคนลืมไคลี่ไปได้ยังไงกันเนี่ย
Hmm?
ฉันจะต้องแก้แค้น ฉันจะไม่ยอมให้ทุกคนลืมหรอกว่ายายลาน่านั้นเคยเป็นยังไงมาก่อน นี่เพื่อนๆ ดูรูปพวกนี้สิ
อะฮะ
น่าอึ้งเลยใช่ปะล่ะ <laughs> โอ้โหใช่เลย น่าอึ้งสุดๆแบบนี้คงไม่มีใครคิดที่จะชวนลาน่าออกเดทแน่ๆ เอามานี่เลยนะไคลี่ เธอนี่มันร้ายกาจที่สุดเลยแน่นอนฉันร้ายแล้วไง
บ๊ายบาย
ยังไงฉันก็ชนะเธออยู่ดี <laughs> ตอนนี้ทุกคนรู้กันทั่วโรงเรียนเลยว่าเธอหลงรักแจ็ค สงสัยเธอจะต้องย้ายไปอยู่เมืองอื่นซะแล้วแต่ว่ามีคนหนึ่งที่มักจะเข้ามาช่วยเธอ
Hmm?
อะฮะ
เสมอ เรามาฉลองในร้านหรูหรากันดีกว่าเนาะเนาะ ไคลี่เป็นประกายเปล่งปลั่งไปด้วยความสวยความงามเช่นเคย
อืม
และแจ็คนั้นก็กลับมาหาเธออีกครั้ง เฮ้นี่เด็กเสิร์ฟคิดเงินด้วยค่ะ
Hmm?
นี่เลยค่ะนี่เลย ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะคะที่รักกักขา เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
Hmm.
มื้อนี้ฉันเลี้ยงคุณค่ะ แต่ทุกๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด
Hmm?
การ์ดของคุณนั้นถูกบล็อกค่ะคุณหนู
No.
และแจ็คก็ถังแตก แต่ยังมีทางออกอยู่นะคะคุณขา พวกคุณจะต้องทำความสะอาดชดใช้ค่ะ <laughs> เอาล่ะทุกคนขยันขันแข็งกันหน่อยสิเร็วๆ เพราะว่าแขก วี ไอ พี ของเรานั้นกำลังจะเข้ามาแล้ว คุณลาน่า คุณเลขาเชิญนั่งลงก่อนค่ะ อาหารที่คุณสั่งพร้อมแล้วค่ะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
Oh.
โอ้ไม่นะ นั่นมันยายลาน่านี่ นี่เธอกล้าได้ยังไง ขอโทษทีนะจ๊ะไคลี่จ๋าฉันไม่ว่างคุยกับเธอแล้วล่ะ
Hmm.
แต่ก็อย่าเศร้าไปซะล่ะ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อมีความสุข <laughs> ไม่ได้มาถูพื้นเหมือนเธอสองคน <laughs> แล้วพวกคุณชอบใครมากกว่ากันเหรอ ไคลี่หรือว่าลาน่ากันละจ๊ะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันทางช่องของเรายังไงล่ะ กดติดตามช่องทูมทูม SELECT แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะ